เปิดอาณาจักรเห็ดหลินจือชวงโฮ แหล่งกำเนิดเห็ดหลินจือคุณภาพแบบครบวงจร ท่ามกลางผลิตภัณฑ์สารสกัดจากเห็ดหลินจือมากมายในท้องตลาด ผู้นำตัวจริงเท่านั้นที่จะยืนหยัดอยู่ได้ กลุ่มบริษัทชวงโฮที่ก่อตั้งมานานกว่า สามสิบ ปี ที่ไม่เคยหยุดยั้งการพัฒนาและเติบโตอย่างต่อเนื่อง เราทำได้อย่างไร มาร่วมหาคำตอบไปด้วยกันค่ะ ชวงโฮ องค์กรแห่งแรกและแห่งเดียวที่ลงทุนสร้างอาณาจักรเห็ดหลินจือแบบครบวงจร มีสถาบันวิจัยและพัฒนาด้านเห็ดหลินจือ ที่รวบรวมผู้เชี่ยวชาญด้านเห็ดหลินจือ พร้อมกับการลงทุนอย่างมหาศาลในด้านเครื่องมือและเทคโนโลยีในการวิจัยที่ทันสมัย จนทำให้เราพัฒนาสายพันธุ์เห็ดหลินจือคุณภาพมากกว่า หกสิบ สายพันธุ์ เพื่อรองรับการพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์เห็ดหลินจือที่มีสารออกฤทธิ์ในปริมาณสูง จนสามารถนำมาใช้เป็นผลิตภัณฑ์ในการดูแลสุขภาพเฉพาะด้านได้ เรามีสวนเทคโนโลยีชีวภาพสมุนไพรเห็ดหลินจือ ซึ่งเป็นฟาร์มเพาะปลูกเห็ดหลินจือระบบปิด ที่ควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์แห่งแรกของโลก ภายนอกและภายในโรงเรือน ประกอบไปด้วยเครื่องมืออันทันสมัย ที่ช่วยควบคุมสภาวะการเพาะปลูกให้เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของเห็ดหลินจือแต่ละสายพันธุ์เพื่อให้ได้วัตถุดิบดอกเห็ดหลินจือที่มีคุณภาพ ในปริมาณเพียงพอตลอดทั้งปี ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของผลิตภัณฑ์สารสกัดเห็ดหลินจือที่มีคุณภาพ ยงเคียน ผู้นำด้านการผลิตผลิตภัณฑ์เห็ดหลินจือ โรงงานสกัดสารออกฤทธิ์ในเห็ดหลินจือของกลุ่มบริษัทชงโฮ ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานสากล เรามีกระบวนการผลิตที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะที่ควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ อย่างเทคนิคสกัดแบบสองขั้นตอน เพื่อให้ได้สารออกฤทธิ์ในเห็ดหลินจือที่ครบถ้วน และการทำแห้งด้วยวิธี freeze dry จนได้สารสกัดเห็ดหลินจือที่มีความเข้มข้น และคงประสิทธิภาพของสารออกฤทธิ์ไว้ได้ตลอดอายุผลิตภัณฑ์นอกจากนี้ยังเป็นเจ้าของสิทธิบัตรกระบวนการผลิตอีกหลายใบ ที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล โรงงานหยงเคียนยังได้รับการรับรองมาตรฐานการผลิตอาหารปลอดภัย ทั้งมาตรฐานการผลิตอาหารคุณภาพของไต้หวัน หรือ ที คิว เอฟ มาตรฐาน จี เอ็ม พี ในการผลิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของไต้หวัน และมาตรฐาน จี เอ็ม พี จากประเทศมาเลเซีย รวมถึงได้รับการรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ซึ่งเป็นมาตรฐานการจัดการทางด้านคุณภาพในระดับสากล เหนือสิ่งอื่นใด ผลิตภัณฑ์เห็ดหลินจือของชงโฮ ยังได้รับการรับรองด้านคุณภาพและความปลอดภัยจากองค์กรในระดับสากล ไม่ว่าจะเป็นการรับรองด้านประสิทธิภาพ ในเรื่องการปรับภูมิคุ้มกันให้ร่างกายเข้าสู่สมดุล จากกระทรวงสาธารณสุขไต้หวัน ที่เป็นการรับรองประสิทธิภาพครอบคลุมทุกด้าน ซึ่งไม่มีผลิตภัณฑ์ใดได้รับมาก่อนและการรับรองด้านประสิทธิภาพในเรื่องการฟื้นฟูการทำงานของตับ ที่ไม่เพียงแสดงให้เห็นถึงความปลอดภัยต่อตับ ยังช่วยดูแลตับได้อีกด้วย นอกจากนี้ยังขึ้นทะเบียนในรูปแบบยาแผนโบราณ ผลิตภัณฑ์สมุนไพรเพื่อสุขภาพอย่างถูกต้องตามกฎหมายของประเทศไทย รวมทั้งได้รับการรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ฮาลาล ทั้งจากไต้หวันและประเทศไทย เพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้บริโภคชาวมุสลิม และยังรวมไปถึงการรับประกันคุณภาพของผลิตภัณฑ์ เพื่อให้ผู้บริโภคมั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ไม่มีสารปนเปื้อนที่เป็นอันตราย ผู้บริโภคจึงมั่นใจได้ว่าจะได้รับผลิตภัณฑ์ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพและความปลอดภัย พร้อมประโยชน์ที่คุ้มค่า บริษัทชวงโฮเห็นถึงคุณค่าของการมีสุขภาพที่แข็งแรง เราจึงไม่หยุดยั้งในการวิจัยและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย มีประสิทธิภาพและคุณภาพ เพื่อส่งมอบสุขภาพที่ดีให้กับผู้บริโภค ดังวิสัยทัศน์และภารกิจของผู้บริหารกลุ่มบริษัทชวงโฮที่ได้ตั้งปณิธานไว้ นึกถึงหลินจือ นึกถึงชวงโฮ